สวัสดีครับ ผม K7 จาก Stihl วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องยนต์อเนกประสงค์จาก Stihl มาเริ่มกันที่คุณสมบัติและการใช้งานของตัวเครื่องกันเลยครับ เครื่องยนต์อเนกประสงค์ของเราสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะนำไปต่อเป็นเครื่องพ่นยา เครื่องผสมคอนกรีต เครื่องสีข้าว หรือแม้แต่เครื่องบดอัดก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยละครับ ซึ่งเครื่อง EHC จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ หากระดับน้ำมันในเครื่องต่ำกว่ามาตรฐาน ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์เสียหายครับ และนี่ก็คือแกนเพลาซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 19.05 มิลลิเมตรพร้อมความยาว 58.6 มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังมีฐานยึดสกรูหน้าแปลนทำให้สามารถนำไปใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยละครับ มีที่ใส่น้ำมัน2ด้าน แถมยังสามารถถ่ายน้ำมันออกได้2ทางอีกด้วยละครับ คาร์บูเรเตอร์ของเรายังมีก๊อกน้ำมันทำให้คุณมั่นใจได้เลยว่าน้ำมันจะไม่ล้นออกมา โดย Stihl ของเรามีเครื่องยนต์อเนกประสงค์ให้คุณเลือกถึง 2 รุ่น EHC 605S มาพร้อมกำลัง 6 แรงม้า และ EHC 705S ผมบอกตรงๆนะว่าเจ้าเครื่องเนี่ยช่วยให้คุณทำงานสบายขึ้นเยอะ เพราะใช้งานง่าย แถมการบำรุงรักษาก็ไม่จุกจิก ผม K7 ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ